สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตรัง ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนจังหวัดตรังได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้ การมีอาชีพและความสามารถเชิงการแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน ปัจจุบัน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตรัง มีสถานศึกษาในสังกัด คือ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ จำนวน สิบ แห่ง ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนี้ นโยบายเร่งด่วน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินงานโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาในระดับการศึกษาสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสถานศึกษา กศน.อำเภอในสังกัด โดยได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการ และรับสมัครผู้เข้ารับการเทียบระดับในพื้นที่จังหวัดตรัง ทั้ง สิบ อำเภอ มีผู้เข้ารับการเทียบระดับการศึกษาในระดับการศึกษาสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้า คน สอง เร่งดำเนินการจัดฝึกอบรมอาชีพหลักสูตร โอ ท็อป Mini เอ็ม บี เอ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการจัดฝึกอาชีพตามหลักสูตร โอ ท็อป Mini เอ็ม บี เอ อย่างมีประสิทธิภาพใน สี่ หลักสูตร และผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพอย่างกว้างขวาง ข้อที่ สาม เปิดโลกกศน.สู่กศน.อินเตอร์ เพื่อประชาคมอาเซียน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้นสำนักงานกศน.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจัดการศึกษาหลักสูตร English Program ณ กศน.อำเภอเมืองตรัง โดยครูผู้สอนชาวฟิลิปปินส์ มีนักศึกษาหลักสูตร English Program จำนวน สิบสี่ คน และมีการจัดการศึกษาหลักสูตรภาษาจีน เพื่อการสื่อสารหลักสูตร สามร้อย ชั่วโมง ข้อที่ สี่ เสริมสร้างบ้านหนังสืออัจฉริยะ และพัฒนานิสัยรักการอ่านของประชาชน สำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้ดำเนินการประสานงานร่วมกับสถานศึกษา กศน.อำเภอ สำรวจและจัดตั้งบ้านหนังสืออัจฉริยะในพื้นที่ สิบ อำเภอของจังหวัดตรัง จำนวน สามร้อยหกสิบสอง แห่ง โดยได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณ เพื่อเป็นค่าหนังสือพิมพ์ และวารสารแก่บ้านหนังสืออัจฉริยะ กศน.อำเภอ ทั้ง สิบ อำเภอ จัดซื้อหนังสือพิมพ์ และวารสารแก่บ้านหนังสืออัจฉริยะ ทั้ง สาม มร้อยหกสิบสอง แห่ง เพื่อให้บ้านหนังสืออัจฉริยะเป็นที่อ่านหนังสือสำหรับชุมชน รวมถึงเป็นที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยครูกศน.ตำบล เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมต่างๆ ณ บ้านหนังสืออัจฉริยะ ข้อที่ห้า เร่งรัดการส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน เพื่อการจัดทำแผนป้องกันภัยพิบัติ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวัง การป้องกัน และแก้ไขอุบัติภัยของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ทำหน้าที่เป็นศูนย์อำนวยการประสานงาน การให้ความช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติ รวบรวมข้อมูล ส่งเสริมสนับสนุน การให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในพื้นที่ ดูแลและรักษาสถานที่ราชการในสังกัด ตลอดจนติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ ข้อที่ หก เร่งพัฒนาระบบกลไก การกำกับติดตาม และนิเทศ เพื่อการพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการ จัดทำแผนปฏิบัติงาน กำกับติดตาม และนิเทศการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ให้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการ และให้ข้อเสนอแนะเมื่อพบปัญหาเพื่อพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่นิเทศติดตาม โดยผู้บริหารสถานศึกษา และศึกษานิเทศกศน.จังหวัดตรัง นิเทศติดตามการดำเนินงานในพื้นที่จริง มีการรายงานผ่านสื่อออนไลน์ และประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง นโยบายต่อเนื่อง ด้านการศึกษานอกระบบ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษานอกระบบตั้งแต่ปฐมวัย จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน แก่นักศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด สิบ อำเภอ ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีนักศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และนักศึกษากศน.จังหวัดตรัง เข้าสอบเพิ่มขึ้นทุกๆภาคเรียน จากภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์การเข้าสอบ ห้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ด เพิ่มเป็น เจ็ดสิบแปดจุดสองแปด ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจำนวนนักศึกษากศน.จังหวัดตรัง เข้ารับการสอบ เอ็น เน็ต ระดับประถมศึกษา จำนวน แปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เจ็ดสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เจ็ดสิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ การเทียบระดับการศึกษาจากการดำเนินงานเทียบระดับการศึกษาของสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ร่วมกับสถานศึกษากศน.อำเภอ ในสังกัด สิบ อำเภอ มีผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปดสิบเอ็ด คน รวมมีผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน จากการดำเนินการประเมินมิติความรู้ความคิดการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปรากฏว่ามีผู้ผ่านการประเมินจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน จากผู้ลงทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่สาม ของผู้ลงทะเบียน การส่งเสริมการรู้หนังสือจากผลการดำเนินงานส่งเสริมการรู้หนังสือในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้ร่วมกับกศน.อำเภอและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือการคงสภาพการรู้หนังสือการพัฒนาทักษะการรู้หนังสือสำหรับประชาชนทั่วไปกลุ่มชาติพันธุ์ซาไกและนำไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเป้าหมายจำนวน สองร้อยหกสิบ คนและได้ดำเนินงานส่งเสริมการรู้หนังสือจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสี่ คน การศึกษาต่อเนื่องสำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้ดำเนินการสนับสนุนส่งเสริมให้กศน.อำเภอและเครือข่ายจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามนโยบายการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืนโดยมุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายมุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชนและพัฒนาหลักสูตรเชิงบูรณาการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโดยการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิตเป้าหมาย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หกพันหนึ่งร้อย คน การศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชนเป้าหมาย สองพันสองร้อยสี่สิบห้า คน มีผู้เข้ารับบริการจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนสำนักงานกศน.จังหวัดตรังร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บุคลากรตั้งแต่ผู้บริหารข้าราชการครูครูอาสาครูกศน.ตำบลและผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างมืออาชีพการประกันคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยการประเมินคุณภาพภายนอกเพื่อการรับรองมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตามกลุ่มตัวบ่งชี้ของสมส.ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตรังสถานศึกษากศน.อำเภอในสังกัดผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกเพื่อการได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจากสมส.ทั้งสิบอำเภอคิดเป็นร้อยละร้อยของสถานศึกษากศน.อำเภอที่เข้ารับการประเมินมีระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีมากจำนวน หนึ่ง อำเภอและระดับดีจำนวน เก้า อำเภอ ส สอง นโยบายด้านการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการอ่าน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง สิบ อำเภอ ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยจัดมุมหนังสือน่าอ่านที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มุมหนังสือน่าอ่านที่บ้านครูกศน.ตำบล โดยมีแนวคิดที่ว่าการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนรักการอ่าน ก็ต้องส่งเสริมการอ่านให้แก่ครูเสียก่อน และค่อยๆขยายจากบ้านครูไปยังบ้านใกล้เคียง จนกระทั่งครบทั้งหมู่บ้าน และมีการส่งเสริมการอ่าน โดยใช้รถโมบายเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียน และจัดให้มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในทุกตำบล เพื่อให้จังหวัดตรัง เป็นนครแห่งการอ่าน วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และอาชีพสู่อาเซียน ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สิบหก แห่งทั่วประเทศ และศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรชายแดนจำนวน สิบสาม แห่ง โดยมีกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย นอกจากนี้สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ส่งเสริมให้นักศึกษา เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดตรัง และได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้า ณ ว่ากอ ได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ สาม นโยบายด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชน การพัฒนากศน.ตำบล ให้เป็นศูนย์กลาง การสร้างโอกาสและการกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนในชุมชน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสำนักงานกศน.ในการจัดหาครุภัณฑ์และสิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการจัดสรรเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์จำนวนหนึ่งชุดมูลค่า สองแสนสองหมื่นเก้าร้อย บาท เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง และมีการจัดหาหนังสือและสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการจัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตและการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกระดับอาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดตรังส่งเสริมให้มีผู้มีจิตอาสาตลอดจนผู้รู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยทำงานร่วมกับครูในสังกัดสำนักงานกศน.และมีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในรูปแบบต่างๆแก่อาสาสมัครกศน.
เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของตนเอง และเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในชุมชน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน โดยให้กศน.ตำบลที่ดำเนินการอยู่แล้ว ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสามารถสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับองค์กรชุมชนอื่นๆ อย่างกว้างขวาง และส่งเสริมให้มีการบูรณาการความรู้ในชุมชน ให้เชื่อมโยงกับหลักสูตรต่างๆของกศน.เพื่อประโยชน์ในการมีงานทำของผู้เรียนอย่างแท้จริง สี่ นโยบายด้านการสนับสนุนโครงการพิเศษ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการในพื้นที่อำเภอนายง จังหวัดตรัง โดยความรับผิดชอบของกศน.อำเภอนายง เน้นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพแก่กลุ่มสตรีแม่บ้าน และผู้สูงอายุ การส่งเสริมและจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาพิการจำนวน สองร้อยสามสิบสอง คน โดยมีครูผู้สอนนักศึกษาพิการจำนวน สิบแปด คน จากผลการดำเนินงาน สามารถจัดการศึกษาให้แก่นักศึกษาพิการในพื้นที่จังหวัดตรัง ให้ได้รับการพัฒนาทักษะความรู้และทักษะชีวิต เพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ห้า นโยบายด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการจัดรายการวิทยุเพื่อการศึกษา รายการเสียงบอกนอกโรงเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข่าวสาร สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง แก่ประชาชนและกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดตรัง ทั้งระบบกระจายเสียงผ่านคลื่นวิทยุ และออนไลน์ในระบบอินเทอร์เน็ต และได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดอบรมนักข่าวภูธร เพื่อการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข่าวสารของสถานศึกษาในการร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ไลน์ และหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น หก นโยบายด้านการบริหารจัดการ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรทุกระดับทุกประเภทให้มีสมรรถนะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งก่อนและระหว่างการดำรงตำแหน่ง เพื่อให้มีเจตคติที่ดีในการปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติงานและบริหารจัดการการดำเนินงานของหน่วยงานและสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนกศน.สู่การเป็นองค์กรแห่งศักดิ์ศรีและสุจริตธรรม มีการเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคลากร รวมทั้งภาคีเครือข่ายในทุกระดับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกัน เช่น มหกรรมกีฬากศน.รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลระดับประเทศ หนึ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง หน่วยงานขนาดกลาง ด้านการพัฒนาระบบสารสนเทศดีเด่น สอง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลที่สอง หน่วยงานขนาดกลาง ด้านการป้องกันยาเสพติดดีเด่น สาม ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สี่ กศน.อำเภอกันตัง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ด้านระบบประกันคุณภาพภายในดีเด่น ห้า กศน.อำเภอนายง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านส่งเสริมการประกอบอาชีพดีเด่น หก กศน.อำเภอนายง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น เจ็ด กศน.อำเภอเมืองตรัง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ด้านส่งเสริมการอ่านดีเด่น แปด กศน.อำเภอปะเหลียน ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ด้านส่งเสริมการเรียนการสอน ผู้ไม่รู้หนังสือดีเด่น เก้า กศน.อำเภอปะเหลียน ได้รับรางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ด้านส่งเสริมและพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น สิบ นายไพรัตน์หัตถิยา ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอ ด้านบริหารจัดการดีเด่น สิบเอ็ด นายขจรพงศ์สิริสม ได้รับรางวัลที่สอง พนักงานราชการดีเด่น ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน. สิบสอง กศน.อำเภอกันตัง ได้รับรางวัลที่สอง กศน.อำเภอดีเด่น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นภารกิจที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตรัง ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน และจะดำเนินการต่อเนื่องในอนาคตต่อไป พร้อมขยายขอบเขตตามภารกิจใหม่อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล